คือเตาพี่น้องเอ้ยหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ในวันหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งผลิตภัณฑ์พี่น้อง หาเฮ็ดใหม่ๆพี่น้องนี่ยังใหม่ๆหาก็ออกนี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะ ว่าอยู่ภายในและต่างประเทศก็สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวคำไพบ่าวลาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ดีบ่าวคำไพก็สิได้พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งชมหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็ว่าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือทางเพิ่นได้เฮ็ดเตาพี่น้อง ทางเพิ่นได้เฮ็ดเตามื้อนี้ก็ดี ทางบ่าวไผ่นี่ก็สิได้พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งนํกันเนาะว่าวิธีการเฮ็ดเตาเพิ่นแต่ละขั้นตอนเพิ่นสิมีวิธี จังใดจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเอ้ย คือเตาพี่น้องเอ้ยหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ในวันหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งผลิตภัณฑ์พี่น้อง
เตาเนาะ
หาเฮ็ดใหม่ๆพี่น้องนี่ยังใหม่ๆหาก็ออกนี่ ตัว
คือแม่ตัวมันแข็งแล้ว ตัวทางนอก
โอ้มันนั่นวะ
โอ้
หาเผาดอกเนาะ
เออนั่นนี่มันไม่ได้น้อยนะ
อันนี้ คือเห็ดวิธีเห็ดดินเตาพี่น้องเลย โอ้ง่ายพี่น้อง นี่คือวิธีเห็ดดินเตา เนาะ มองพ่อเจ้าเห็ดบ่ โอ้ ได้เป็นลูกสาวเฒ่าแก่เตาด้วน
แก่ไปขาย
<laughs> เนาะบ่ลาแก่ไปขายนั่นแหละ
แม่น
<laughs> ต่อไปกับบ่แน่ได้ต่อไปอาจจะเป็นเฒ่าแก่ ทั้งแก่เตาทั้งเป็นเฒ่าแก่ได้หลายปีขึ้นนะ ตอนนี้ก็คือตัวที่มันแห้งแล้วพี่น้อง ตัวที่มันแข็ง
หาเผา
ถ้าแต่รอเผาพี่น้องเลย
หาเขาไฟ
ถ้าเขาไฟถ้าเขาเตาแล้วก็สีนำออกจำหน่ายเนาะ ตัวนี้ก็คือตัวที่เพิ่นอบแล้วมันบ่พอ
เรียบร้อย
โอ้ตัวนี้ตัวนี่ก็คือตัวที่เพิ่นอบเรียบร้อย
ไม่ใช่ไปเขาคู่เท่านั้นวันนี้เนาะ
แต่ก็ยังอีกจักขั้นตอนนี่จึงสิแล้วนี่จึงสินำออกไปขายได้นี่
2 หรือ 3เนาะ
ยังอีก
ยังอีกจักขั้นตอน
จะได้เอาคุมาแล้วก็งัดแล้วก็ ใส่ผงใส่หยังแล้วก็แล้วขายได้บัด
โอ้
รีดใส่
ยังใส่คูเนาะ
ใส่แล้วเว้ย
ใส่คูแล้วก็ ใส่รีดใส่หยังเนาะยังประมาณ2ขั้นตอนพี่น้องเลย
จ้าเทื่อนี่
อันนี้ก็คือเตา
400-500 400-500
ผู้ได้ฝืนเนาะถ้าเราว่าฝืนมัน
อันนี้ก็คือเตาเพิ่นอบ
เขาอัพตัว
ได้ประมาณ 400-500 หน่วยพี่น้อง บ่าวไพ่กับสิพาพี่น้องเฮามาชมเลยนี่
3 มื้อรวมทั้ง
อันนี้ก็คือหม่องก่อไฟ หม่องก่อไฟเตาพี่น้องนี่ หม้อก่อไฟเตา ก็สิยืนอยู่ประมาณท่วมหัวพี่น้องเอ้ยก็สิ
โอ้ยอยู่หันเลยว่านี่ปิดประตูได้นี่
ได้อยู่ประมาณ 400-500 หน่วยเนาะทางเพิ่นว่า สิประมาณนี้ นี่ก็คือเตาอบ เตาดังไฟของที่พ่อแม่พี่น้องเขานำไปใส่ในครัวเรือนพี่น้องเอ้ย บ่าวไฟก็เก็บภาพ ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเขาชม อันนี้ก็คือลิ้นเตาพี่น้องนี่ ลิ้นเตาคาดว่าครับ มีหูหน่อยหูใหญ่
อยู่ขันที่หลังหัวคนเลยเว้ย เปลี่ยนชุดใหม่ นี่มันนี่มันใช้งานได้เพิ่นบ่นี่
แต่ว่ามันเอามาแล้วก็หญ้าโป่ง
เออกันนาทีเด้อ
การอันเฮาเป็นหยังเฮาจังใส่เก็บพวก
ส่วนผสมมันคันเฮาบ่ใส่แก๊บมันก็แปลว่ามันบ่เหนียว
อ๋อ
อันนี้มันทางอันนึงแล้วแม่นว่าเหนียว อันสองมาแล้วแม่นว่าอันขี้แก๊บนี่แหละเฮ็ดให้ไผ่นี่มันหุ่ง มันดูดเด้
เรื่องเผา
บ่แล้วเวลาเฮาไปดังมา
โอ้
อันด้านพอเห็นมาจากปีแล้วนี่ พอเห็นมาจากปีแล้วนี่
แต่ปี 2019
2019 ก็หลายปีอยู่เนาะ
4 ปี
4 2
นั่นได้หันก็มี
ประมาณ 4 ปีเกือบ5 ปีพี่น้องเลย
ตะกี้
ทางพอประเทศมาก็ดี
เฮ็ดอันนั้นตะกี้
อันนี้แบบว่าพอได้ไปเฮียนมาเฮ็ดน้ำมันผู้อื่นบ่ได้ว่าเฮ็ดเองเลย
บ่แล้วมันมีคนงานเขาเรียกว่าพวกโครงการนั่นนี่มันเต่าของโครงการแล้วเขาเป็นผู้สอนให้
โดยโอ้
เขามาแนะนำ
เขามาแนะนำให้ตาพอเนาะ
ยังเขาวัด
แบบ
ใจมักแน่เนาะ
เขาก็เป็นผู้เฮ็ดซื่อ
ใส่สูตรแบบของโครงการเตาประหยัดเนาะ
ๆนั่นแหละ
โดย
โครงการของประเทศยัง ประเทศ
มันลายประเทศแล้วตะกี้เดี๋ยวนี้อินเดียบ่ได้ ตาประหยัดกำลังด้วย ได้แผ่นมันก็ไม่ใช่หรอก ได้อันนี้ติด นี่
เจาะเนาะมีแต่เจาะ
โอ้ยเพื่อน
มีการขีดเส้นขีดหยังเลยบ่ไผเอ้ย
โดย มีขีดเส้นขีดหยังอีก
มันเพียงอย่างแน่ได้เว้นว่าจะซักทางใดจะซักได้นี่นะ
ซักคือกัน
เนาะ รอบต่อไปเฮาจัง
จึงเอาสลับหู
จังสลับ
สลับระหว่างงานนี่เลยมือหนึงได้ลายไปได้เฮ็ดดินเตานี่ เฮ็ด
ก็บ่ละ
ได้บ่จัก100อันไปนี่100ได้บ่
ผู้เขาเจ้าเองก็ได้หั่นแหละ
โอ้ เจ้าเฮ็ดได้สัตว์ฮอดบ่ร้อย
บ่
คันเฮ็ดยันวางยางไว้ชุดนี้ได้ ลายไปได้บ่ฮะ6-70
ปานนั้นแหละ
โอ้ เฮ็ดน้ำจ้างเพิ่นบ่นี่หาหรือว่าจังได
แม่
เพิ่นให้แบบใดให้เป็นรายวันหรือว่ารายแบบดิด
เฮ็ดตามนี้
คันว่าแล้วชิ้นหนึงนี่เพิ่นให้เท่าใด
รายละ1,500
อ๋อ
งัวดินน่ะในคุมนั้นวิ่งไปเฮ็ดแต่
ก็พอเห็นอยู่เนาะ
ใครก็นางอยู่ละ
ใครก็นั่งอยู่ซื่อๆ
บ้านอันนี้
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ที่เตากับเพิ่นเฮ็ดนี่
ใส่
บริโนนแล้วก็
มือหนึ่งก็เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ไหวได้อยู่ประมาณ8 90
เก็บไปใส่ ไม่อีกแม่นบ่
ใส่หม้อใหม่
อันนี้เว้ยทิมแล้ว
อันนี้เพิ่นบ่ทิ่มนี่เดี๋ยวเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดใหม่อีกพี่น้องเอ้ย
โอ้เหนียวเหนียว
เหนียว
อ๋อ
คักบ่
แก่เลย
มื้อนี้ก็ได้ออกมาชมเตาอบพี่น้องเอ้ยเตา
เอา
เฮือนของน้อง
ให้ลูกไป
ทางของน้องนี่ก็คือวิธี ขั้นตอนแรก นี่
แต่ละปีนี่เขาต้องได้พาไป
โอ้สู้ได้เขาพาเว้ย ย่างเลยเนาะ
นั่นแหละ รถสิบล้อตะกี้เฮ็ดอันนี้ได้ตะกี้
โอ้โห สู้ได้นี่
เฮ็ดพวกถังขยะพวกอ่างใส่น้ำพวกอะไรนั่นน่ะเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั้งขึ้นในเหือนเห็นบ่
แม่ละ
ได้ในเหือน
นี่ก็คือวิธีการเฮ็ดเตา
ดัง
เฮ็ดอันนั้นตะกี้
โอ้
วันนี้ก็มันหายากแล้วมันจะมาเฮ็ดนี่
ได้เลยเจ้า เนี่ยนี่บ่นวดบ่หาบ่นวดบ่เนี่ยเข้ากันบ่เนี่ย
โอ้ดินนี่ต้องเหนียวเนาะดินนี่เนาะ
เฮ้ยหาเข้า
ต้องเหนียวต้อง ดินต้องคุณภาพแต่กับผู้เฮ็ดนี่ก็เชี่ยวชาญ จวดจวดจวดพุ่น
ก็เดี๋ยวสิ
มาเฮ็ดนั่นได้จักปีแล้วมาเฮ็ดน้ำเพิ่นนี่ ฮะ
งานเปิด
มาเฮ็ดตั้งแต่โรงงานเปิด ก็ได้4-5 ปีเนาะ ก็ถือว่า สีมือก็ถือว่าเชี่ยวชาญ เนาะบาลาเบิ่งแน่ ว้าวไงเมื่อวานสาบเพื่อนมาแล้วเกี้ยงเดือมงงบัดนี้ เป็นห้องเงาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดน่ะ ป้าโต เบิ่งไงปินแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดนี่พี่น้อง
สนใจบ่สนใจบ่
คัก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 
ยูทูบนะฮะคนงานให้ได้เด้อ
โอ้ตอนนี้ขาดคนงานบ่
เจ้าไป
ยากแล้วนี่
ให้มีการมีงานเฮ็ด
มาแล้วคนนึงนี่นะ พาลูกมาแล้วพาลูกมาแล้วนี่คนนึงนี่ เริ่มงานวันนี้พิจารณาพิเศษ
เริ่มงานวันนี้จะพิจารณาเป็นพิเศษ
ที่3 คน ไอ้น้องมี3 คน
แม่
เจ้าผู้กลาง
ลูกสาวหลามูลหลาย เพิ่นว่า
มาเสีย
เขาก็ใส่ในยุคใหม่นะลูก
แว่
ยุคเก่า
โทรศัพท์แล้วมีติดตามที่
เขามาพูดเลยเข้าไปวิจัย
ใช่กัน
ฮัลโหล เขาเข้าสวรรค์เขาไปเข้าห้องแรก
ดีเป็นไหนเนี่ยเจ้า
จะเป็นสุดแล้ว
แม่แต่ดินแถวตรงนี้แล้วแต่ว่ามันเป็น
โบราณเราเห็น
ล้อมันเฮ็ดได้บ่หรือบ่ได้
อยาก ตัวต่างกัน
ดินนึงมาแล้วบ่มีหินตัวสำคัญ
เก็บขาย
ใครดี
อันนี้มันไล่ยาก
บอกใครดีบางเดือนแบบว่า
เพื่อแห้งบ่
เขามีทุนน้อยหนึ่งเนาะ
คันเฮ็ดแล้วเอาออกไปตากแดดบ่อายนี่หรือว่าจังได
วางไว้ห่มเลย
วางห่มกาจะมือคันเอาให้แล้วเอาวางห่มอีกมือบ่ออก
เสา
อืม
ลานเขาเทเสาปูน
เทเศร้า เก็บขายก็ได้เหมือนกัน
เข้าเหมือน
มันทำมีผู้เห็ด
มันนี่มันตีออกเนาะ
นี่
เออ ทั้งหมดว่า มีคนแน่เขามีทุนในคนน้อยนะ
มันต้องไปซื้อมันสิเฮ็ดแบบมันต้องไปซื้อ
มันหาบ่มีผู้เฮ็ดให้
ของหล่ออยากจะได้ ต้องมีแล้ว ต้องซื้อหล่อมาใส่
ยกรถนะได้แนวนะ
เออมี
แนวเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั้งมีหมด
โอ้
ตั้งอย่างก็ตั้งกินเองแบบได้สั่ง ตั้งไม่ได้
เออเรา
นะ
เดี๋ยวเราจะสร้างมา เราสร้างอย่างเนาะไปอยู่เลย
เป็นได้อยู่หุ่นกับอยู่พี่
มันกับมีคนละแบบ บอกเรื่องว่ามันซื้อว่ามันก็ถือว่าเอาอะไรหรอก
เออแม่นอยู่
เจ้าลืมทาง ลืมทางเจ้า
พอเข้าไปญี่ปุ่นนะโดนแบบไม่ได้หรอกมันก็ต้องอยู่ประมาณ ไปสิมันไม่มีเลยมันไม่มีเลยมีแต่ออกเงื่อนกับเขาเงื่อนเขางาน
อันนั้นแล้วจังว่าเวลาน้อย
โอ้เวลาเป็นเวลา วันซุ่มแซวกับบางข่าวบางข่าว วันนั้นไปหาหมูเฮ็ดเวียก เขาก็ไปบ่ได้ เวลาเขาต้องหาเวลาเหมาะสมหา
นั่นแล้วมันเวลาน้อย
สิว่าไป มือได้ก็ไปสิโอ้ยบ่มีหรอก ไปเจอเป็นเดือน2เดือน3เดือนก็ยังบ่ได้ไปหากัน
อยู่บ้านเฮาเวลาหลาย
บ่หรอกบ้านเฮา
เฮ็ดเวียกอยู่กับป้าไปโลดคันว่า
ว้ายบ่ยังกำกองหัวหน้าใหญ่แหงไว้เรียกมาสู้กับไปแลนใกล้แล้วก็ไปเลย
เข้า
เสียเนาะ
คือยาไว้
ก็กินมาเช้าเลยนะหมา
บ่แล้วนี่สิอยากใหม่
บ่
จะบ่แซ่บ
บ่หลายกินบ่หลายจะบอกหลายสิ
ซื้ออยู่
นี่อยู่ที่ป้าสิ่งที่เขาเขาจะขายเราดูนี่ มันหยาบน้อยนึงแต่ว่า
หยาบบ่
ร้อยเดียว
บ่ได้ชิมจาก
บ่ร้อยนึง
100
แต่ว่าโอเคอยู่
ตะกี้แล้วมีลูกชายมาซอย
เออ
มันก็พอไปพอมาอยู่เฮ็ดกัน
แม่นแหละ
นี่พอลูกชายก็ไปเฮ็ดล่าเหตุการณ์แล้วก็แล้ว
เออเจ้าเราก็มีลูกเคยมาซอยหรอก
จักปานใดเฮิงปานใดแหละ
มึงบ่ได้สิมา มึงบ่ได้สิมา
ไปถามข่อยวะ
จักไผแล้วผู้ใดโสดก็ถามผู้นั้นน่ะ
ข่อยปีหน้าแล้วสิมา โอ้ยดีหน้านี่ก็ดีวะนี่
นะ
หน้าตัวเองวะนี่
แม่นแหละ เอาบ่หมดดอก
รักหัวที่
เออคาลักหัวแล้วหอนลักตุกปก
ใช่กระสุนมันบ่
ตอนนั้นก็บ่ มันมีแต่100 เมตร
โอ
2 เฮก้ตาร์นะอยู่นี่
พอดีแห้งเนาะ แต่ได้สอบเตียวได้เนาะ
70-80
70-80 ลักปีก็ลักปีก็100
โอ้เหลือกิน เหลือกินเนาะคันว่าคนสามคนเนาะแม่นตัว
ขายอีก
เดี๋ยวก็จังว่าแหละ ที่เจ้านะรักพ่อนะก็แม่
นาตัวพุ่นเด้บ่ได้เฮ็ด
บ่พอ
โอ้
มันก็หลายๆนี่
ที่น่าซื้อให้เขาเฮ็ดอะไรบ่
ก็ให้ล้านเฮ็ดปีนี้ก็ได้เท่านั้นเขาเฮ็ดบ่หมดนะ
โอ้ยได้สิบสองเดือนกินแล้วเว้ย
ได้ 80ได้
ขายพวกมึงจะว่าบ่ได้
บ่ได้ขายเลยเรื่องนั้น
บ่จริงก็มันก็เหลือกินอยู่แล้วสามคนกิน
บ่เรือนะบ่ มันบ่ได้ซ้ำแต่ว่าสามคน เป็ดไก่น่ะหมูหมาอีก
จุบเนาะคันว่าจุบเนาะจุบ
พอดีแต่ละปีพอดี
ได้คันพอดีก็ปฏิบัติได้
แต่ว่าบ่ได้ขายกันขาย นอกจากว่าจำเป็นว่ามีเงินใช้เออขายกัน
อีสานกัน
ใส่สูงมันน่ะลบ
โรคมันบ่ทันสมัยมันบ่ทันกินทันยา เตี้ยไปเตี้ย
มันง่ายเนาะเพื่อเขาพ้นป้าแล้วก็
เออ เออ
แล้ว
แล้วเจ้าเตี้ยเนี่ยเขาจะก้าวข้างอยู่แหละ เดี๋ยวเจ้าอีสานเนี่ยขาดขาดกันจะน่าว่ากำนะ ไปเจอเฮา อำนาจป้าจากได้ก่อน